ดึงขวามาเลยดึงขวามาเลยดึงมาหลายๆเลย
คันเร่งเนียนๆหน่อยคันเร่งเนียนๆบ่ดีบ่ดี กระตุก
โอเคดึงขวามาเลย ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อนค่อยๆให้มันให้มัน smooth smooth หน่อยไอ้คันเร่ง
มาในสนามให้เข้ามาในสนามให้ เพิ่มความสูงหน่อยเพิ่มความสูงดีลงมาต่ำแต่
อ่าเพิ่มอีกเพิ่มอีก